โอ้ใจยก ยับยับว่ากันยับว่านี่เนี่ย เออถึงว่าเบียกไม่ไข่เอ็มยกไว้ครับผม เออ
ไม่เบรกไม่ต้องไม่ มันสั่นตัวทั้งหมด
มันหนักเลยสั่นสั่นสั่นทั้งหนักหนักหัวทั้งมาสั่นมันถึงว่างใช้ขากันนี่ละ
หนักบ่ขึ้นต่อบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ขึ้นต่อบ่
ไม่เสมอกันหัว
ขึ้นต่อบ่
ไม่ไม่พอดีกันนะ เดี๋ยวชูนผมพอหน่อยนี่ช่วยเส้นหากระถินบนนี้นี่ เอา
เอาหัวหน่อย
พวกบ่เจ๊อะไรพวกบ่
อุ้มแม่ปออุ้มอุ้มปออุ้มอุ้ม
เอาเส้นเอาเส้นเบอร์เลยพวกบ่
เอาไปนะ
ถูกกันถูกกันต้องเส้นครับ
เอาลงไหน
บางนี่มันเข้าเนี่ยเลย
โอ้ย คืออะไรไปเอ็มบอกครับมันยิ้มช่วยช่วย
นักคนมันหนักบ้างมันหนักบ้าง
บ่ได้เข้ากล้อง
มันหนักบ้าง
อัดสุดท้ายบ่ได้เข้ากล้อง หนึ่งครั้งเลยไหม
ยิ้มยิ้มด้วย
เบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับ
เอาลงได้ไหมล่ะต้นมันน่ะ
อะไรครับ
ข้าเดี๋ยวจะกล้องมาเบิ่งกันเสานี่บัดนี้
เข้าจะจ่าจะบัดนี้กล้องไหม
ต้นสุดท้ายครับ เสา